เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ตรวจสอบสถานะครับ ถ้าสถานะ ของท่านเป็นแบบนี้ รอรับเงินครับ รอรับเงินได้เลย นะครับ ถ้า การเข้าไปเว็บไซต์เพื่อตรวจสอบท่านคงทำเป็นแล้วนะครับ ถ้าผลการตรวจสอบ มันขึ้นแบบนี้ขึ้นมาว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียน นี่หมายความว่า ท่านผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ที่มันขึ้นตัวหนังสือแบบนี้มาเพราะว่าอยู่ระหว่างการเอาเงินเข้าบัญชีให้ท่าน คืออย่างนี้ถ้าแบบนี้ก็คือท่านผ่านแล้ว ถ้าหากว่าท่านตรวจเดี๋ยวนี้เลย สถานะท่านเป็นแบบนี้ ท่านมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้เงินวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้ก็จะได้ภายในสัปดาห์นี้ เพราะ ตอนนี้รอ ธนาคารกรุงไทยเอาเงินเข้าบัญชีให้ท่านอย่างเดียว ถ้า ธนาคารกรุงไทยเอาเงินเข้าบัญชีให้ท่านเสร็จแล้วนะครับ ถ้าวันไหนท่าน ถ้าวันไหนเขาเอาเข้าให้เสร็จแล้วนะครับ ท่านลองไปตรวจดูใหม่อีกครั้ง สถานะนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ ของท่านจะเปลี่ยนเป็นสถานะแบบนี้ อันนี้เขาเปลี่ยนเลขประชาชน สิบสาม หลักไว้นะครับ เปลี่ยนเป็นท่านได้รับสิทธิตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน แล้วก็ช่องทางการรับเงินเขาก็จะบอกธนาคารอะไร เลขที่บัญชีธนาคารก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ เงินยังไม่เข้า แต่ผ่านแล้วนะครับ เงินเข้าวันใดจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทันที นะครับสำหรับท่านที่ที่มีสถานะแบบนี้ ยินดีด้วยนะครับ ท่านมีลุ้นที่จะได้ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้ หรือไม่ก็ได้ ภายในสัปดาห์นี้นะครับ สวัสดีครับ